ฟูลตันเผยหลังการเอาชนะคะแนนเอกฉันท์ฟิเกรัว โดยล่าสุดนั้นสตีเฟน ฟูลตัน นักชกชาวอเมริกัน เจ้าของสถิติการชก ชนะ ยี่สิบสาม ครั้ง ชนะน็อก แปด ครั้ง เขาแพ้ หนึ่ง ครั้งให้กับทางนาวยาอิโนเวะก็สามารถคว้าแชมป์ในพิกัดที่ สอง ได้อย่างสวยงาม โดยการเอาชนะคะแนนอย่างเป็นเอกฉันท์แบรนดอน ฟิเกรัว นักชกเพื่อนร่วมชาติ หนึ่งร้อยสิบหก ต่อ หนึ่งร้อยสิบสอง สองเสียง และ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ต่อ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ทำให้เขาคว้าเข็มขัดแชมป์โลกของ ดับเบิลยู บี ซี ในรุ่นเฟเธอร์เวท โดยฟูลตันเขาได้เปิดเผยหลังการชกว่า ผมรู้สึกดี ผมเป็นแชมป์อีกครั้ง และสำหรับทุกคนที่สงสัยในตัวผม ขอให้สนับสนุนผมต่อไปในแบบที่คุณสนับสนุนผม ไม่ว่าจะในแง่ลบหรือแง่บวกก็ตาม ฟูลตันเขายังได้กล่าวถึงฟิเกรัวว่า ผมรู้สึกว่าเขาไม่ปล่อยหมัดมากพอ เหมือนอย่างที่เขามักจะทำ ผมคิดว่าเขาช้าลงในรุ่นนี้ หมัดของเขาลดลง จากไฟต์แรกของเรา ผมได้ประโยชน์จากสิ่งนั้น ผมใช้หมัดจิ้มและฟังเสียงของมุมของตัวเอง พลังของเขาไม่ต่างจากไฟต์แรกเลย ส่วนทางแบรนดอน ฟิเกรัว เขาได้ออกมายอมรับความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ว่า เขาชนะอย่างยุติธรรม ผมอยากสู้กับเขาอีกครั้ง แต่ตอนนี้ผมต้องกลับไปคิดทบทวน หาไฟต์ต่อไป แบรนดอน ฟิเกรัวกล่าว สำหรับฟูลตันนั้นเขามีตัวเลือกมากมายในพิกัดนี้ ทั้งราฟาเอล เอสปิโนซาแชมป์โลก ดับเบิลยู บี โอ แองเจโล ริโอ แชมป์โลก ไอ บี เอฟ หรือทางนิกบอน แชมป์โลกของ ดับเบิลยู บี เอ หรือกระทั่งการป้องกันตำแหน่งกับผู้ท้าชิงในอันดับที่หนึ่งอย่างบูธคาริงตันนั่นเอง